สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านนะฮะ อ้าว หลังจากห่างหายไปนานครับพี่น้องครับนะฮะไม่ได้ทำคลิปประมาณนะครับ เกือบ 3 เดือนครับพี่น้องครับเนื่องจากสถานการณ์ของโรคระบาดนะฮะ วันนี้เลิกงามยามดีแล้วนะคลิปแรกหลังจากโควิดห่างหายส่างซาไปนะครับ พี่น้องครับนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันนะฮะโอ้ยมาดูกันครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับนะครับ วันนี้นะฮะ มาชมครับพี่น้องซ่อมรถพี่น้องซ่อมรถเกี่ยวเข่าพี่น้องเอ้ยนะฮะ ช่วงนี้ก็ใกล้ฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ อีกประมาณสักไม่กี่วันนะก็จะเข้าลงนาเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ มาดูกันว่าเราทำอะไรกันบ้างนะฮะตอนนี้จอดอยู่นี่3 คันครับพี่น้องครับมีอีก2 คัน นี่คันหนึ่งนะฮะเตรียมตัว มีแต่รถห้าง <laughs> มันก็ต้องห้างแล้วของใช้งานโน่นนะครับอ้าวนี่แหละนะฮะอุปกรณ์ทำมาหากินเราก็ต้องดูแลปรับปรุงซ่อมแซมกันไปนะฮะ คันนี้คันใหญ่นะครับทำอะไรมั่งล่ะนี่อาจารย์ยก จะมาให้ยังไงเนี่ยนี่รถคันนี้ เอ๊ะมันคือมังหักมังเนี่ยเตี่ย มันจะประกอบถือว่าเท่า โอ้ยโอ้นี่ไงอยู่นี่ไงโอ้โหนี่ครับอาจารย์หยกอยู่นี่นะฮะ
นี่จะมาใส่หม้อน้ำครับ
ตอนนี้ทำอะไรครับผม
มาใส่หม้อน้ำครับผม
หม้อน้ำเอาทำไมคือเห็ดดูแต่คือว่าเห็ดเทนึงแล้ว
มันซึมครับมันไม่เห็นครับ
มันบ่เห็ดเพจบ่ดีบ่
ครับผม
โอ้ยเอาขอบพระคุณร้านนะทำไม่ดีเท่าไหร่นะฮะไปแก้งานมา
มัน เหลียวบ่เห็น แต่ว่า ไปเห็นแล้วเพิ่นก็บ่คิดเงินนำครับ
โอเคก็เป็น service เนาะนะครับ
ครับผมงานเข้าทำ
ตอนนี้ก็จะใส่หม้อน้ำแม่นว่าอาจารย์
ครับผม
นี่ครับหม้อน้ำมันซึมครับหม้อน้ำมันหัวนะครับ คันนี้วันปีนี้ก็น่าจะหมดเยอะอยู่นะฮะ <laughs> ซื้ออะไรวันนี้หมดเท่าไหร่ไม่รู้นะยังไม่รู้บิลเลยนะครับ อาจารย์หยกจะใส่หม้อน้ำนะครับ ยังไงเนี่ยผู้ซอยป่ะเฮ้ย โอ้ยปอนซิ่งปอนซิ่งเด็กออยเลอร์นะเนี่ยฮะมือขับมือสองนะครับอาจารย์หยกมือหนึ่งนะครับ
ก็ซิ่งคนเดิม
เอาเบิ่งกันหน่อยเฮ็ดได้เท่ามาขึ้นมาใส่ไปกันนะ เอามาดูกันนะครับทีมงานเราวันนี้
ใส่ถือบ่ล้อบัดนี้
โอ้ยมั่งเดียวใส่บ่ถึงแล้วว่าเดี๋ยวนี้
เกิดนิด
เอาหม้อน้ำขึ้นก่อนนะพี่น้องนะ รถคันนี้ก็อายุราวๆน่าจะเข้า5 ปีแล้วครับคันนี้ปีที่5นะ ปีที่5แล้วนะครับโอ้ยทำงานดีมากนะคันนี้นะ ไม่งอแงนะครับเติมน้ำมันอย่างเดียว ปีนี้ก็บำรุงกันหน่อยนะ นี่ครับวาดบ่อน้ำมันเคลื่อนใหญ่แท้ ปีนี้ก็ล้างหม้อน้ำพร้อมเนาะล้างทั้งใบเลยนะครับปีนี้นะครับ กลัวมันจะตันนะ เอาให้น้องๆไปดูทำงานกันก่อนครับไปดูเรื่อยๆนะพี่น้องนะ เอา อันนี้ก็ใกล้ละใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใกล้จะสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ปากนะครับทำปากเปลี่ยนใบมีดนะครับเปลี่ยนหัวจรวดใหม่หมดเลยยกเซตนะฮะ
เดี๋ยวอยู่
ปากเบี้ยวเหรอ
ท่านไหนถึง
ปากเบี้ยวก็ซ่อมแม่ช่างแม่ ปากเบี้ยวก็ซ่อมตัวมันนั่งเว่าอยู่นี่มันบ่ได้งานดิ
รถว่าจิตเนาะ
โอ้ยรถไม่ติดมันก็ไม่ทำรถนี่เหรอไม่ทำปากรถมันนี่เหรอ อันนี้ทำอะไรไปนี่
ยกข้อบ่ได้มันเคย
อันนี้ทำอะไรไปนี่โอ้คูโบต้าก็ถอดหมดแล้วพี่น้องในช่วงล่างนะฮะ เปลี่ยนลูกปืนทั้งหมดนะครับ2 คันโอ้ประกอบถือว่าน้ำมันหลายปานนี่เนาะ เอา คันนี้ก็รื้อหมดแล้วนะเนี่ย รื้อหมดเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับเหลือแต่เล็กโคโลพี่น้องเอ๋ยนะ เปลี่ยนลูกปืนทั้งหมดนะครับกว่าจะได้โรงงานก็โอ้ไม่น้อยนะลงทุนพี่น้องนะครับ
ลูกปืนละเล่าว่า300ก็พวกนี้
ของคันนี้ก็เป็นของญาติกันนะของน้าปิดนะครับผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้าน2 คันนะครับส่วนตัวใหญ่ก็เป็นของผมนะครับตอนนี้ก็มาจอดรวมกันไว้นะให้ช่างเขาทำกันนะครับ ช่างก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ คนขับนี่แหละนะ กับเด็กไวเลอร์แล้วก็มีหัวหน้าช่าง1 คนนะช่างเถอะคนงามใช่ไหมนี่ โอ้ยช่างเถอะยันบ่ นะฮะ ปีนี้น้ำมันแพงแพงพี่น้องเคยนะฮะจะได้เกี่ยวเท่าไหร่ไม่รู้นะ น้ำมันแพงเหลือเกินนะครับ สีคือหวานแทมูเล่ไหม โอ้ยคักขนาดเลย
โอ้ย
นะ เนาะ ไปดูสิ ไปซื้ออะไรมาเมื่อสักครู่นี่ ได้อะไรมาบ้างนี่ กดขาวๆนะเท่ากดเลยกดแล้วยกขึ้น นั่นแหละ โอ้ยอะไรมั่งนี่ สายพานมีน้ำมันนะรอบนี้นะ เก็บไปเก็บไว้ นะครับ นี่แหละกว่าจะได้โรงงานพี่น้องเอ๋ยนะ น้ำมันก็แพงอะไรก็แพงนะฮะค่าแรงแสนถูกนะ <laughs> อ้าวเห็นได้พี่น้องเอ้ยน้องใจมันมักนะพี่น้องนะครับ อ๋อบินอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวหาบินก่อนนะ นี่บินเมื่อกี้นี่ หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยว้า 9,922 บาทพี่น้อง บาทตัว วันนี้หมดไป 9,000 กว่าบาทเกือบหมื่นนะครับ10 ล้อก็ได้ซ่อมนิดหน่อยดูแลบำรุงรักษาเหมือนกันนะพี่น้องนะ ปีนี้ เปลี่ยนอะไรมั่งเปลี่ยนกรองอากาศ กรองอากาศ1 ลูกแล้วก็ไส้หมูนะ สำหรับ10 ล้อไม่มีอะไรมากนะครับ หล่อเหมือนเดิมนะ <laughs> ช่วงนี้ก็ยังงดนะฮะงดคลิปปลาไปก่อนนะครับจะมาโฟกัสที่ รถเกี่ยวข้าวนะช่วงนี้นะคลิปปลาไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับนั่นแหละหมดฤดูการเก็บเกี่ยวก่อนก็จะไปลุยปลาเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้องนะครับ นี่ นายช่างก็กำลังรอนะ <laughs> รอทำปากใช่ไหมช่าง นั่งรอต่อไปรถจะไม่ติดนะ <laughs> รอใส่หม้อน้ำเสร็จก่อนนะ ใส่หม้อน้ำเสร็จแล้วก็สตาร์ทดูว่าจะติดหรือไม่นะมาลุ้นกันอีกทีนะครับ <laughs> จอดนานเหลือเกินนะ แต่ว่าได้ข่าวว่าแบตเตอรี่ไม่ดีนะมันจะได้เปลี่ยนแบตอีกกันมั้ยท่าน
ครับผม
โอ้ยเสียเงินอีกแล้วกู <laughs> ตอนนี้ก็กำลังจะประกอบหม้อน้ำเสร็จแล้วนะจะได้ลองเครื่องกันแล้วนะครับ เป็นไงยายดกเสร็จยัง
ใกล้แล้วครับ
ใกล้เสร็จแล้วนะครับประกอบหม้อน้ำใกล้เสร็จแล้วนะครับใส่ฝาครอบเรียบร้อยนะโอ้สแตนเลสอย่างดีเลย
เดี๋ยวเติมน้ำครับผม
นะครับเหลือเติมน้ำอีก
เติมน้ำหายังใช้รังจำเจน
ทำอะไรนะครับนายช่างครับ
ใช้น้ำครับ
โอ้ใส่สายน้ำนะพี่น้องนะครับเอายัดเข้าไปแดกเข้าไปนะ
เอาครับ
เอา ใส่เสร็จประกอบเสร็จแล้วก็จะเติมน้ำกันแล้วนะครับโอ้นี่แหละครับปอนซิ่งนะครับเด็กน้อยออยเลอร์นะฮะแม่งกินเขาเพียงครับพวกนี้ ดูหุ่นนับทีมงานแต่ละคนนะครับโอ้ยกินเขาเปลืองขนาดเลย นายน่าจะเพิ่งถอดใจนะเห็นหน้าตาพนักงานผมแล้วนะ โอ้ยไปกินเขาเปียงบ่จ้างมวยดอกว่าทำเอาไว้นี่เนาะนะ เอาจานยก ไปหำแปดโอ้ยจานยกหำแปดละโอ้ยอะไรวะ โอ้ยนั่งเอาหำได้ไหม นะครับโอ้ เอาสนุกสนานกันไปนะทำงานจะได้ไม่เครียดนะ <laughs> อ้าว แล้วประกอบหม้อน้ำเสร็จเราก็จะลองเครื่องกันว่าจะติดหรือไม่นะจอดต้านนับปีนะพี่น้องนะเพราะว่าฤดูการเก็บเกี่ยวก็1 ปีก็1 ครั้งแค่นั้นเองนะครับ ประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ไปถึงช่วงปลายเดือนราวๆ1 เดือนเต็ม ที่เหลือก็จอดแล้วพี่น้องนะครับ1 ปีทำงานครั้งเดียวนะครับ คอยรับชมกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เอามาดูกันพี่น้องนะ <laughs> มาดูกันว่ามันจะติดหรือไม่ทำอะไรใส่แบตหรือยัง
ใส่แล้วครับ
มันก็ใส่หลายลูกแถวสี่ลูกพอดี
เฮ้ยรุ่นใหม่
อันนั้นลูกเดิมนะฮะอันนี้ลูกพ่วงอีก2 ลูกเอาลองเบิ้งพี่น้องครับ มันติดหรือบ่ครับเฮ้ยอันเครื่องไปไหน ข้างบนน่ะสีร่วงบ่ มองดีเด้อเหรอมันร่วงเด้อ
ไม่อยู่
เอาลองดูครับมันจะติดหรือไม่นะฮะจอดนานมาก เอิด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 จะติดหรือไม่มาลุ้นกันลุ้นกันนะครับ จานยกวันทูคอ เอาโห สตาร์ทติดแล้ว เยี่ยมเยี่ยมอ่ะ ชึ่งเดียวเลยพี่น้องนะครับ ชึ่งเดียวเลยเครื่องติดเลยโอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะฮะ ต้องเปลี่ยนแบตแล้วแหละนะ เอา รถติดแล้วนะครับ สบายนะ เปลี่ยนแค่แบตเตอรี่ นายช่างก็จะทำปากครับ จะแต่งปากตอนนี้นะฮะ ปากมันบิดมันเบี้ยวนะ ทำโดนอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวจะแก้ไขก่อนนะ มันจะบ่ไหลบ่เฮ้ย เอาดูกันครับ เขาจะทำอะไรกันนะ ค่อยๆ ลงมา ค่อยๆ ลงมา โอ้โห เงียบหูขนาดเลยพี่น้องครับ สตาร์ทติดนะพี่น้องนะ ชึ่งเดียวเลยนะ โอ้โห ร้ายกาจจริงๆ นะฮะ แบตเตอรี่ถึงสี่ลูกกันเลยทีเดียวนะ โอ้โห ใส่ของแรงอีหลีวะ สองลูกไม่ติดนะ ล่อสี่ลูกเลยนะ อ้าว โอเค รถเราติดแล้วนะ นายช่างก็กำลังมองซ้ายแลขวา นึกว่าส่องอะไรนักหนานะ มันส่องตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ส่องหาหนู
ส่องหาหนู โอ้ย อ่ะ ให้ช่างก็ทำงานไปนะครับ เราจะไม่รบกวนช่างนะฮะ ก็ครับผม นั่นแหละนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังซ่อมบำรุงนะครับ อุปกรณ์ทำมาหากินนะพี่น้องนะนะครับ รถเกี่ยวข้าวนะ ก็ฝากพี่น้อง FC นะครับ คอยติดตามรับชมคลิปให้ด้วยพี่น้องนะนะครับ ห่างหายไปนานเหลือเกินนะ เดี๋ยว FC ลืมไปก่อนนะ ว่ายังมีช่องนี้อยู่นะพี่น้องนะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ ให้รอกันชมกันใหม่ในคลิปหน้านะ ก็จะโฟกัสในเรื่องของรถเกี่ยวข้าวนะครับ จนกว่าจบฤดูการเก็บเกี่ยวก็ราวๆ 1 เดือนนะฮะ ก็จะกลับมาทำคลิปหาปลาเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ